Kento Nagasaki แข้งชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบสาม ปี เกิด ห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตำแหน่งมิดฟิลด์ ก่อนเข้ามาเล่นในประเทศไทย เคนโตะเล่นให้กับอัลบิเร็กนีงาตะ สิงคโปร์ ทีมสาขาจากญี่ปุ่น แชมป์ลีก หก สมัยสิงคโปร์พรีเมียร์ลีก ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด เป็นผู้เล่นที่ลงสนามสูงสุดตลอดกาล หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แมตช์ สี่สิบเอ็ด ประตู ในระยะเวลา ห้า ปี ทุกวันนี้สถิติก็ยังคงอยู่ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เล่นให้ไทยฮอนด้าในไทยลีก สอง ปี สองพันสิบเก้า ลงสนาม สามสิบสี่ นัด สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นาที ยิง สิบ ประตู พาทีมจบอันดับ หก สองพันยี่สิบ ทับ สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นให้กับศรีสะเกษ เอฟ ซี ในไทยลีก สอง ลงสนาม ยี่สิบแปด นัด สองพันสองร้อยสามสิบสี่ นาที ยิง สี่ ประตู พาทีมจบอันดับ สิบหก ตกชั้นไทยลีก สอง สองพันยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง เลกหนึ่ง เล่นให้กับสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรีในไทยลีก สาม แต่ลงเล่นแค่บอลถ้วย สอง เกม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ก่อนย้ายไปเล่นให้กับทีมพี่ ในเลกที่ สอง เล่นให้กับเมืองกาญยูไนเต็ดในไทยลีก สอง ลงสนาม สิบสอง นัด หนึ่งพันสิบหก นาที ยิง ห้า ประตู พาทีมจบอันดับ เจ็ด สองพันยี่สิบสอง ทับ สองพันยี่สิบสาม เล่นให้กับอุทัยธานี เอฟ ซี ในไทยลีก สอง ลงสนาม สามสิบแปด เกม สามพันสี่สิบแปด นาที ยิง ห้า ประตู พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก จากการเพลย์ออฟเข้าลำดับที่ สาม สองพันยี่สิบสาม ทับ สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลล่าสุดเล่นให้กับ Nongbua Pitchaya FC ในไทยลีก สอง ล่าสุดลงสนาม สามสิบ เกม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นาที ยิง สอง ประตู ใกล้จะเป็นทีมที่ สอง ที่เขาพาทีมเลื่อนชั้นไทยลีกอีกครั้ง